ไอ้ไหนทำอะไรครับวันนี้กลับมาแล้ว <laughs>
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะทำการฟาร์มกันต่อนะฮะความคืบหน้าคือผมได้ทำการเสียตัวเองไปกว่า10ชีวิตนะฮะในการขุดหลุม Nether
เฮ้ยนี่มันคนขายปืนมาแล้วนี่ซื้อเลย
ใช่แต่มึงมีตังค์เหรอ
เอากูไปซื้อระบบแล้วนี่หว่าเมื่อวานกูลืม <laughs> เรียบร้อย
ตังค์เหรอเพื่อน
43 โกว้าว
ก็กูมีนี่กูมีปืนให้กูมีปืนให้แต่ไม่มีกระสุนให้นะไม่มีตังค์เหมือนกัน
เอามา ปืนใหญ่
ย้ายมันเหลือ17โกไหมล่ะ ย้ายมันเหลือ 17 โกป่ะล่ะ
เอาแค่นี้เรื่องมาก
ซื้อกระสุน
ตังค์ซื้อได้แค่นี้เพื่อนเรื่องมากจังวะ
140 นัดก็เอามาก่อน <laughs> เยี่ยนสุดไปเลยไปครับ <laughs> เยี่ยน
ต่อไม้เองนะเพื่อนรู้ปะ
อะไรชุดกอไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่
เราเนี่ยชุดต่อไม้
กูทำสเตย์แล้วเพื่อน
โดดก่อนโดด
โหดจัง
ไอ้เหี้ยนี่โดดสูง
ยึดแม่
เฮ้ย
ให้เวลามันแป๊บเต้ามา
ว่าแล้วนั่นไงทำอะไรกับมึงเนี่ย
แน่ไม่ว่าวันหามไปไรเกี่ยวอะไรกันไอ้นั่นเกี่ยวอะไรข้าวหาม
กูเรียกว่าจะกว้างขนาดนี้ได้ระเบิดเนี่ย
เฮ้ยกระสุนหมดแล้วโอ้
อย่างนี้ก็เรียกว่า
my god กระสุนหมดรองเท้าโดดสูงนี่หาได้จากไหนวะก็
แน่นอนตกปลา
ดีบหรือตกปลาตกปลาคือดีที่สุด
ว่าเดี๋ยวคิงสลามได้โผล่จริงแน่นะเชื่อไหมล่ะครับคิงสลามได้โผล่แน่
ทำไมมึง
อินตาราม
ๆมันใกล้ถึงอีเวนท์ที่สลามจะมาแล้วไงใต้เห็นบอลลูนนะไหม
แต่ตอนนี้ที่บอลลูนมันขึ้นสุดเว้ยมันจะปล่อยสลามมารัวๆเลยเว้ยตายแล้วสลามคิงสลามจะเกิดเว้ยเพื่อน
อ๋อ
มาเดี๋ยวกูไปช่วยกูช่วยคุณแร่ให้กูมีวิธีการ
นี่ไงไอสัตว์เกาะไม่ติดเว้ย
เอา กาวตากาวกาวกาว
อ๋อไอ้นี่ NPC ใต้ดินนี่คืออะไรมันขายของเลย
ไอ้ต้ามีได้ดีตัวอะไรก็บินปะ
เออใช่
กอบบินกอบบิน
ไอ้ปีไปเอาไปดิ
ทำไม
ไม่ใช่กอบบินจริงกันเลยเฮ้ยไอ้วัตถุจะโผล่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยไอ้ตาไอ้วัตถุบอสโผล่ไปบอสโผล่เดี๋ยวบอสจะโผล่แล้ว
กลับบ้านให้ว่องขึ้น
เดี๋ยว
ทำไมวะ
บ้านเลย
เฮ้ยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยบอสโผล่บอสโผล่
ไม่มีน้ำยาแต่ไปใครใครตั้งชื่อแล้วไอออฟกับทูลูดิ
อ่า
นู่นนู่นมาแล้วเกิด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 แล้ว
นี่มาแล้วตรงไหนวะเฮ้ยเลือด
บ้านบ้าน
บ้าน
สู้
ไม่มีของ
กูกำลังขึ้นไป
ไม่ได้สู้ไม่ได้
กูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไป
ไม่มีของตีไกลโอ้22เองไม่เท่าไหร่โอ้ my god
แง น
ใจเย็นครับมึงอู้ไม่มีของตีไกล
มันมาทำไมนี่มันมาเร็ว
มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้อง
นี่ มึงมาเร็วเกินไปแล้วพวกเรายังไม่พร้อมเลย
เราก็แค่ตายหมดก่อนไม่ได้ไว้มันกลับไป
เดิน อยากได้ของไง
ไอ้ดูมันเล่น NPC เอาดิ
น้ำตาล่วง
ต้องเล่น NPC นี่แหละ NPC ช่วยพวกเราได้
ตีเบาอยู่นะถ้าเทียบกับมาเตอร์
ตีเบาอยู่อะ ไม่ได้ตายทันทีไง master ตายทันที
อย่าลงไปไกลมาก
เราฮิวตลอดอะ
ถ้ามันเข้าบ้านเราไม่ได้เลย
เดินไปหาเนิร์ดอะ
เฮ้ยมันก็บางอยู่นะ
มาเล็งกู โอ้ my god
เลือด เลือดออกฟาเอง
เทียบกับ master แล้วแม่งคนละโลกกันเลยว่ะ
master เลือด 4,000 อ่ะ แต่ master damage แรงมาก ก็คนเยอะด้วยแหละ
เยี่ยม มึงลงไปข้างล่างอ่ะเนื้ออยู่ไหน
นั่นนะที่ไอ้ว่าทูรูกำลังตีหัวมันอยู่นะเพื่อนนั่นน่ะ
มันก็ตีหัวกูอยู่เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนสองแล้ว มันโผล่แล้วมันเอาจริงแล้วต้า เฮ้ยเด็ก
อยู่ใกล้เนิร์ดอยู่ใกล้เนิร์ดไว้อยู่ใกล้เนิร์ดไว้
เออใช่ใช่
บรา
มัน phase สองเอ้ยมันยังไม่ phase สามเนาะเออดีดีดีมันยังไม่ phase สามไว้ต้า phase สามมันโหดมาก
ยังไม่เดอะแฟตเลย
เออ phase สามแม่งโหดมากมันจะแบบ
แต่ใกล้แล้วล่ะใกล้ละใกล้ละ
นี่ไง phase สามแล้ว ฮัลโหลต้า
บรา
เนิร์ดอยู่ไหน
เนี่ยมัน
ดีๆเนิร์ด สวัสดีครับ
โอ้ phase สาม phase สาม phase สาม
โอ้ยเฮีย
ไอ้ไก่จะแตก
นี่มันก็ไม่ได้ตีแรงมากนะ
ไก่กำลังจะแตก
แต่ตาเลยแหละท่านั้น phase สามประมาณนี้โคตรเหี้ยเลยมันจะพุ่งชนรัวๆเลย ก๊อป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 โอ้ยเราจะตายก๊อปก๊อป
กูจะไปล่ออะไรให้มึงได้
ซาสึเกะ
เอาเก็บแน่
ซาสึเกะ
ก็ดูมันพุ่งสิของแค่นี้พวกเราจะหลบกันยังไงอะเพื่อนมึงดูมันพุ่งพวกเรา
อ่ะ
ตารีบๆเกิดเพื่อน
ก๊อฟ 3 วิ3 วิ
เนิร์ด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 ไอ้สัสเนิร์ด
เกิดแล้วเกิดแล้ว กี่วิฟิล์มกี่วิคุณดีไว้ก่อน
10 วิ10 วิ10 วิเอาตายแน่ตายแน่
ไอ้ฟิล์ม
ตายแน่
ทำ
ตายแน่
ตายแน่
บ้านขัง
ตายแน่
ทำบ้านขังเนิร์ดดิ
วิ่ง วิ่ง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  จัดไอ้
อ่ะมีกับดักไหม
ทำไมเราไอ้มุมมาดูน้อยอย่างวะ
ขุดทุกอย่างที่เหมือนดูกับดัก
โอ้ไอ้เหี้ยดูไอ้พวกวางเชือกเลยสัตว์แม่งไปหมดตอนที่แบบมืดๆอ่ะแล้วกูลืมดู
ดีต้า เราเห็นเองด้วยแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โคตรส้นตีนเย็ดแม่
ไม่ต้องห่วงคนวางเชือกก็กูเลยแหละไอ้เหี้ย
วางเชือกส้นตีนที่หวายเลย
แบบถ้ากูไม่ถือไฟกูตายเลยตอนนั้นอ่ะ
เอาตัวเองไอ้เหี้ยคนขุดก็เป็นกูเหี้ยวนอีกเหรอ
ไฟอยู่ ใช่กูว่าต้องบ่นเดี๋ยวแม่ง ใส่ลายก่อสร้างทำไมกากจังครับ
ตอนขุดลงกูไม่ต้องขึ้นมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช้ลายเลย
ไซไลน์เป็นโคตรกากเลยโอ้จ้างงานอะไรวะเนี่ยโอ้
แล้วตอนลงกูไม่ต้องใช้เชือกเลย กูอยู่หน้าหมู่บ้านนั่นแหละกูไม่ได้ไร
มันเป็นวัตถุดิบชั้นยูด
เฮ้ยผีวิ่งลงมาจากไหนนี่ไอสัตว์โอ้โหแม่งวิ่งบนเด็กกูแตกเลย
เอา
เออนั่นแหละรออยู่กูจะพูดเลยเอ้ยก๊อปจัดดิ เมื่อกี้ เออไม่ต้องใช้ มันเปิดกันแล้วอะ
เฮ้ยผีมันโดดลงมาเต็มเลยสัตว์มันตอนนั้นในแต่ก่อนไททันอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อวานมึงเอากูหนักนะไอ้สัตว์เลยพี่ เอากูจังนะมึงเมื่อวานไอ้เหี้ยขอสักหน่อยเถอะ
ไก่ โอ้
<laughs> อีกแล้ว
โอ้ย
ที่เดิมด้วย
ควายเหี้ยโง่ควายเหี้ยสัตว์โอ้เล่นอะไรของมึงเนี่ย
ตาย โดนอะไรวะเพื่อน
ชื่อดูชื่อ
ระเบิดเหรอ โดนระเบิดตาย
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์โอ้โหโดนระเบิดตัวเองตาย นี่แม่งก็กระจอกเลยโอ้เฉียด โอ้เฉียด
จัดเลยเขา
กากเหี้ยกากโอ้ยกากเหี้ย
อ้าวว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโง่ stupid
ได้มั้งเพิ่มพลังป้องกันหนึ่งกระปุก
โอ้เรียบร้อยไอ้สัตว์อู้มืดเลยสู้
โอ้ต้ากากว่ะ
สู้ งั้นแหละ
เราโคตรโกง
มึงก็พูดบ่อย
ก๊อปตั้งอ่ะ
สู้
ก๊อ
ชีด
ปพูดไว้ไม่ใช่เรา
no
ป๊อปป๊อปป๊อป
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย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 มาแล้วไอ้ว่ามันต้องมาอยากตีดังเหรอไปตีดินั่นน่ะ
ใบ
มันตัวค้างคาวแบบพิเศษเว้ยค้างคาวพิเศษอ่ะ
ว้าวนี่มันเฮลหรือก็
ไปนะ
อย่าไปยุ่งในเฮลเว้ยเฮลมันอันตรายมาก
ใช่
ไอ้ว่าทูรูเกิดบอกด้วยนะเพื่อน
อันตราย
โยโยโย่ what the fuck what the fuck นั่นแหละไอ้ว่าทูรูปรากฏตัวแล้ว
มันจะลงมาที่นรกหรือเปล่าวะ
เยี่ยมก๊อฟมันหากู
มันลงมาได้เว้ย
เฮ้ยทำไมเลือดลดทีละห้าโดนอะไรวะ
ลงมาเลย
มันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกูไอ้สัตว์เอ้ย
ร้อนเกินไป
ใช่ข้างล่างมันร้อนเว้ย แร่บางอันมันร้อนมากเลยตาข้างล่างอ่ะ
ที่สู้อยู่ไหนวะเพื่อนอ่ะ
เชี่ย
กากจังเลยที่สู้
อีกแล้วเหรอ
เออมาแล้วนู่นโผล่มาแล้วไอ้เหี้ย รีบจริงๆ
มันจะ
ไม่ได้ขึ้นกูกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านไม่ได้จี้ ได้แล้ว
เรากลับ พก potion มาแล้วเว้ยรอบนี้ไอ้โง่
โอ้ แอะ
ให้ได้รอดแทนกูหน่อยดิ
พี่ไปโชว์พี่นิหารหน่อยละก๊อฟ <laughs> ไม่โชว์พี่นิหารหน่อยหรอพี่
อะไรอ่ะ
อภินิหาร
แบบทีเดียวตาย
เป็นไปได้แล้วอ่ะ
<laughs> เป็นไปได้เดี๋ยว โคตรเข้าสักการะพวกเราแบบแค่เราหยิบอาวุธแค่เศษ1/4 ของอาวุธโคตรเข้าสักการะ
โคตรเงาสกราดเลย โคตรเงาสกราด
แค่นั้นแหละมันหายไปในพริบตาเลยตัวเนี้ย <laughs> พูดเลย อย่ายืนเป็นหมู่เว้ยมันไม่งั้นมันจะแบบมันจะตีแบบกระจายไปเพื่อน ยืนคนให้มันโดนคนเดียวอ่ะ ดูไปทำไมเราไม่ใช้ธนู เพราะธนูกูกะ
นั่นจริงๆแล้วไอ้ตรงหิ้งพระตรงเนี้ยผมควรจะเปลี่ยนเป็นที่สู้บอส
โอ้กระสุนหมดแล้วโยโย่ไม่ถึงไง
ให้มันยาวขึ้นนี่แค่นั้นแหละเราก็สามารถ เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงนี่ จังหวะนี้แหละเหวี่ยงรัวๆนี่ติดคลีก้นด้วย ลูกน้องมันนี่จะโหดนะ
ไปละ
ไอ้เหี้ยหน่วย หน่วย
ผ่านกันไปเติมเลือดนะเพื่อนก่อนไปเติมเลือดนะเว้ยจะหมดก็ไปเติมเลือดคนนึง
ใช่ใช่ใช่ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราล่อก่อนเราล่อก่อนเราล่อไว้เราล่อไว้เราล่อเอ้ยมันไปมันไปมันไปหาก๊อฟ
กู
โอ้ครับ
ตังหมดโอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูไปตายละลางไว้ตังหมด
วิ่งสูง
โอ้ยจะฮิวจะฮิวขอฮิวก่อนอย่าเพิ่งตีพี่พี่อย่าเพิ่งฮิวพี่อย่าเพิ่งตีผมผมขอฮิวก่อน ใช่ค่าลืมไปแล้วก๊อฟค่าเสน่ห์เรากับมากับบวก20ลืมไปแล้วเพื่อน ยิงไม่โดนเลยก๊อฟเองอะ
ไปก็กูเล็งอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ย แมวแมวแมวแล้วแมวแมวแมว
จะโดนเองแหละ เสกไปแล้วหนึ่งหนอ
สองหน่อ
มาแล้วก๊อฟนู่นนู่นนู่นไม่งั้นพวกเราจะ
W S
ตายคู่ ไปฮิวเดี๋ยวนี้ก๊อฟ ทันไหม
ยิวอยู่เนี่ย
เอ้ยผลักผลักเราขอฮิวต่อเฮ้ยอย่าล็อก
สาสเก
ตอนนี้
สามสเก
เกินไป
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปฮิวไปฮิวไปฮิวเพื่อนไปใช่ไหม
โหดมากเลยก็พี่
ไอ้ต้าทำไมไม่ไปฮิววะเพื่อน <laughs> จะไปตายทำไม
กูไม่มีตังค์
เฮีย วิ่งช้าเกินไอ้สัตว์
ไม่ ใจพวกเราตอนนี้ช้ามาก
ทำที่สู้บอสทำที่สู้บอสเพื่อน
อะไร
ย้อนเลย
ย้อนที่
ย้อนเลย
ย้อนเลย
วิวพูดว่าไงตอนนั้น
เออ
อะไรอู้
ลาหู
สู้
ไอ้มาข้างบนมีไอเวิร์นปะหรือไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยนี่แหละช่วงเวลาการฟ้าไอ้มาบอก จะเป็นช่วงนู้นนี่คือแบบช่างแม่งไม่ทำแม่งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
สเกลตอนเฮ้ยพลังของตัว
อย่าน้ำแข็งได้แล้ว
ตายเลยกู
ใครไปกดบนหน้าดันเจียนอ่ะ
อะ
เออ
กูรู้ว่าตัวขายของกูไปกด ตัวขายของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เกิด